วันนี้พวกเรานะคะตัวแทนรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ทำเพื่อคนอื่นนะคะเขาคราวนี้เนี่ยเราจะเอาหยาดเหงื่อของเรามาแลกเป็นเงินบริจาคนะคะ หลังหวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้ดูอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยกันบริจาคกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่ตอนนี้ณเวลาตอนนี้คือห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตื่นมาปั่นจักรยานด้วย ตื่นเช้าแล้วปั่นจักรยานด้วย ครั้งนี้ทำเพื่อเธอจริง ๆ
คือพวกเราทุกคนเนี่ยก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาช่วยคนไทยด้วยกันเองช่วยเพื่อประเทศชาตินะคะ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าเกิดมีได้มีส่วนร่วมกิจกรรมอันไหนที่ดีๆเนี่ยก็ขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นด้วยนะคะ
ปกติออกกำลังกาย
ตัวอาจจะไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเตรียมเตรียมใจเนี่ยเกินร้อยค่ะ
ใช่ครับเตรียมใจว่า
เตรียมใจว่าเราจะปั่นไปเราอาจจะไม่ได้ปั่นเร็วมากหรือว่าถึงใครก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะปั่นให้อึดที่สุดนะคะ เพื่อได้เจอกับพี่ๆน้องๆที่เขามาร่วมร่วมทำบุญกันเยอะๆค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีมากนะครับที่ทางบริษัท เจ เอส แอล นะฮะได้ให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแดนนะครับ
สวัสดีครับหลุยส์สกอตครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาทำงานดีๆนะครับงานกุศลนะครับครับเป็นการวิ่งวิ่งปั่นปั่นเดินเดิน
เดินครับผมเราก็พร้อมมากครับตอนนี้รู้สึกพร้อมไหมครับปกติเราก็ตื่นตื่นเวลานี้อยู่แล้วนะครับจักรยานนี่เราจะออกไปซื้อผักซื้ออะไรแต่
ซื้อผักหรือจากตลาด ก็ดีนานได้ตื่นแล้วอากาศสดชื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นการถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยว่าเมื่อมีงานดีๆแบบนี้คนไทยทุกคนก็เต็มที่
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ธีรวัฒน์กุลธนันท์นะครับอาจารย์ใจเย็นครับอาจารย์เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับอาจารย์พร้อมที่จะปล่อยตัวหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วศิลปินดาราพร้อมยังครับ พร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วเขาดาวเริ่มจากห้านะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก เพราะหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
คุณกระติ๊บครับขี่มาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกระติ๊บครับ
รู้สึกว่าเหมือน
คุณกระติ๊บครับจอดคุยกับเรา ไหวไหมครับคุณกระติ๊บครับ
อยู่ตูเดอฟองที่ฝรั่งเศส
ขนาดนั้นเลย
เป็นรู้สึกดีมากที่พระรามแปดแล้วเขาปิดถนนให้เราขี่
อ่าฮะ
เหมือนเป็นนักแข่งจักรยานมืออาชีพ
ชีวิตเคยทำแบบนี้ไหมชีวิตอ่ะ
จะไปเคยเหรอ
นี่เป็นกิจกรรมครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีด้วยเหงื่อนี้เพื่อเธอเนาะ
ใช่
เหงื่อออกยัง
เหงื่อออกแล้วค่ะ
เหงื่อออกแล้ว
คือจริงๆแล้วพอกรุงเทพตอนกลางคืนแล้วรถน้อยๆเนี่ย ทุกอย่างมันดูสวยมากครับแล้วแค่เราได้ขี่จักรยานบนสะพานพระรามแปดคือคงไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้บ่อยๆยังคุยกับพี่แม่กับ กับ พี่ปุ๋ย กับพี่ปุ้ยครับว่าแบบ มันเป็นโอกาสที่คนจะต้องหยุดถ่ายรูปกันนิดนึง
โอ้ยจะออกกำลังกายดูแวะส่งบีบีโออนุชิตแวะถ่ายรูปกันสะพานพระรามแปด
อ่ะลงไปลงเลย
อะไรอ่ะ
อะไรครับคุณกระแม เมื่อกี้เราแอบเห็นอ่ะ
ใช่ถ่ายรูปส่งทวิตเตอร์ให้คนได้รู้
ตัวเองแวะส่งบี
นี่ส่งอยู่ทวิตเตอร์
ไม่น่าขี่จักรยานนำขบวนไงมาจอดแล้วก็ส่งบีบีก่อนใช่ไหม
ในชีวิตคุณกระแมก็จะแบบนี้ไหม
ไม่เคย นี่เป็นความรู้สึกที่ดีมากแต่ขอบอกเลยตอนแรกเฮ้ยตื่นตีสี่นี่มันไม่ใช่วิสัยละแต่ว่าพอได้มาปั่นแล้วแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะใครจะได้มาปั่นจักรยานตอนนี้ใกล้ ร้อน ใกล้ๆหกโมงเช้าแล้วก็แบบผ่านสะพานพระรามแปดแล้วคนมาร่วมปั่นกันหูเป็นร้อยดีใจค่ะ
ขอให้โชคดีครับขอบคุณที่มาร่วมกันทำบุญครับ
ชุดดูสวยมากนะครับ
โอ้โหนี่การเตรียมตัวมาไง
นะมันเริ่มสว่างแล้วไม่งั้นรถมองไม่เห็น
ช่วยส่งน้องได้ไปแล้วนะ
อ้าวเอาส่งหน่อยส่งหน่อย
ไม่ค่อยเหนื่อยครับแต่หอบครับ ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังหายใจอย่างที่เห็นค่ะก็ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะไม่เคยปั่นจักรยานไกลขนาดนี้เลยแต่สนุกมากเลยเนาะ
สนุกครับใช่ครับได้ออกกำลังไม่เคยปั่นปั่นแบบเห็นแม่น้ำขนาดนี้ฮะ
เนาะ
ใช่ครับ
ได้ครึ่งทางยังคะ
ก็
เขาบอกว่าพระรามแปดแต่ผลยังไม่แน่ใจว่านี่คือครึ่งหรือยัง
ใช่เขาบอกว่าไปต้องปั่นไปถึงศิริราช เดี๋ยวต้องลองดูฮะ
ไปครับสู้
ๆไปครับ
มาถึงโดยสวัสดิภาพนะ
คุณเป้อารักษ์นะครับ
ล้อปัดนิดหน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ในระหว่างทางเราอยู่บนสะพานแอบเห็นคุณเป้ มีล้อปัดเกือบจะเฉียวกับแท็กซี่
ตกใจกันฮะ
ตกใจอะไรคะพี่
ตกใจพี่แท็กซี่ปาดครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เห็นมีสาวๆกรี๊ดข้างทางนะ แล้วล้อสั่นแบบอย่างเงี้ย
มันสั่นตามหัวใจ
ไม่ถ้าเกิดเออกรี๊ดสักประมาณแปดโมงครึ่งสิบโมงสิบห้าอะไรเงี้ยโอเค อันนี้ติด
พี่เชาวมาแล้วครับสวัสดีครับพี่เชาวเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับนั่งรถตู้มา
อ้าวทำไมไม่ขี่จักรยานมาล่ะครับ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ขี่จักรยานมาล่ะครับ
จักรยานหมดครับอาตุ๋ยแล้วก็ที่สำคัญคือคันมันเล็กมาก พอขี่ไปแล้วเนี่ยมันอยู่ที่พื้นเหมือนสเก็ตบอร์ดฮะ
อ้างหรือเปล่า
ไม่เห็น
ใช่ใช่แต่วันนี้ก็เรียกได้ว่ามาด้วยใจ
พร้อมที่จะเดินต่อเดี๋ยวต้องเดินต่ออ่าเดี๋ยวต้องไปเดินต่อนะครับ
ศิริราช
โรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาลนะครับผม
แล้วก็นอนนั่นเลย
ด้วยที่ พยาบาลยังไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยนะครับ
เขาไม่เอาไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ใช่แล้วแต่ก็ดีใจที่อยู่นะฮะยังไงก็เดี๋ยวเราจะเดินกันแล้วก็ที่สำคัญคือ อยากให้ทุกคน รักพ่อหลวงเราเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทำเพื่อพ่อหลวงเยอะๆนะครับผมนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอแค่ทำดีเท่านั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชีวิตคุณครับ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงยี่สิบนะครับ
ครับ
สภาพบรรยากาศสภาพพระรามแปดแล้วก็เราก็จะเดินไปที่สวนหลวงพระรามแปดนะครับ
ก็เป็นกิจกรรมในช่วงแรกหลังจากที่กลุ่มนะครับได้ขี่จักรยานนะครับจากลานพระบรมรูปทรงม้ามาที่สวนหลวงพระรามแปดตอนนี้นะครับกิจกรรมหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีการเดินอีกประมาณสามกิโลนะครับเพื่อไปยังโรงพยาบาลศิริราช
ใช่ครับตอนนี้เราจะไปสักการะนะครับ อนุสาวรีย์ของรแปดนั่นเองนะครับ คุณโตชิลิกทำไมคุณปั่นจักรยานคุณปั่นเร็วทำไมคุณเดินคุณเดินช้าครับ
นี่คน
ไม่ใช่จักรยานนะครับคุณโตชิลิกไปเลย คุณโตชิลิกแล้วสุด
โอ้
ไหมครับคุณกิ๊ฟครับเอา
ตอนตอนนี้ ตอนนี้ผมตึงไม่ไหวแล้วครับ
ลบด้วยลบด้วย
ค่ะวันนี้นะคะที่พวกเราได้มาเดินออกกำลังกายได้มาขี่จักรยานนะคะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรานำรายได้เนี่ยไปสร้างตึกนะคะให้กับโรงพยาบาลใช่ให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะก็อยากให้ทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยรับชมอยู่เนี่ยโทรศัพท์เข้ามามาช่วยกันบริจาคเยอะๆเนาะอืม
ศิลปินอาร์เอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ใครเหนื่อยที่สุดยกมือขึ้นครับใครเหนื่อย
ถามความรู้สึกก่อนตอนนี้เรามาถึงที่สะพานพระรามแปดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้สบายมากเลยก็ระยะทางที่ผ่านมาก็แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับจิบจิบยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งแต่คราวนี้ไม่มีจักรยานแล้ว
เดินแล้วนะ
จริงไหมครับที่น้องฟลุ๊กเหนื่อยขนาดปั่นจักรยานแล้วยังสามารถเต้นบีบอยได้
มันบีบอยไงพี่
สุดยอดเลย
และตอนนี้ครับเราทั้งสองคนมาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่นะคะ
บริเวณสวนหลวงรัชกาลที่แปด
ใช่นะคะ เพราะว่าเหล่าดาราก็กำลังทยอยทยอยเข้ามาปั่นจักรยานกันมาถึงแล้วข้ามสะพานมาถึงแล้ว เดี๋ยวพวกเราทุกๆคนนะคะจะร่วมกันนะคะ ถวายสักการะนะคะ ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดกันนะคะ
ครับ